แอนโทนี โรบิน นักพูดสร้างแรงบันดาลใจอันดับหนึ่งของโลก ได้กล่าวไว้ว่า สาม สิ่งที่พวกคุณควรจะทำในตอนเช้า นั่นคือ หนึ่ง ให้พวกคุณกล่าวคำขอบคุณ กล่าวคำขอบคุณตนเองนะครับ กล่าวคำขอบคุณบุพการีของคุณ เพราะนั่นหมายถึงการที่คุณรู้สึกกตัญญู และให้คุณกล่าวคำขอบคุณคนที่นอนข้างๆคุณ คือภรรยา ให้คุณรู้สึกมีความสุขและซาบซึ้งตามไปกัน และสองให้คุณอธิษฐาน อธิษฐานถึงสิ่งที่คุณต้องการ อธิษฐานถึงสุขภาพที่ดีที่คุณฝันเอาไว้ และสามให้คุณนึกถึงเป้าหมายในชีวิตของคุณ เพราะถ้าคุณนึกถึงสิ่งที่ ไม่ดีแล้วแล้วก็แน่นอนมันก็จะเป็นการดึงดูดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาในชีวิตของเราด้วย และสี่ที่สำคัญผมแถมให้ นั่นคือให้คนลงมือกระทำ เพราะไม่มีความสำเร็จใดบนโลกใบนี้ที่คุณได้แต่ฝัน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดอย่างที่สี่ผมแถมให้ ให้พวกคุณลงมือกระทำสิ่งที่คุณฝัน ที่คุณอธิษฐานที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ในชีวิต วันนี้ครูหมิง ขออวยพรให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกาย และจิตใจที่แข็งแรง ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ